ในโลกใบนี้ก็มีอยู่สองสถานที่นะครับ ก็จะมีอยู่ประเทศจีนกับประเทศศรีลังกา เราจะเห็นว่าที่ศรีลังกาเวลาเขาแห่พระพระเขี้ยวแก้วเขาจะแห่แบบยิ่งใหญ่เป็นงานประจำปีระดับประเทศเลยนะครับ คือการที่จะไปไหว้สักการะบูชาพระเขี้ยวแก้วที่ศรีลังกาจะเข้าถึงยากมากนะครับ ผู้คนจะเยอะมากเลย พระเขี้ยวแก้วก็คือเป็นเขี้ยวของพระพุทธเจ้านะครับ มีสี่เขี้ยวเนาะก็จะเป็น เขี้ยวข้างบนสองเขี้ยวล่างสองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เขี้ยว สองเขี้ยวนะครับที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ก็คือ เขี้ยวหนึ่งก็อยู่บนสวงสวรรค์นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บนสวนบนสวงสวรรค์ ส่วนเขี้ยวที่สองนะครับก็จะอยู่ที่ ก็จะอยู่ที่ บาดาลเนาะเป็นพญานาคที่ท่านบูชาอยู่